สวัสดีค่ะฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดู Next Gen Everest นั่นเองนะคะ ราคาตัวรถที่ 1,854,000 บาท คันนี้นะคะ สีส้มเพิ่มอีก 12,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มาดูกันเลยคันนี้หล่อมากๆค่ะ สีส้มนั่นเองนะคะ พี่ๆค่ะ คันนี้นะขับ4เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งหล่อมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างค่ะ มาเริ่มจากกระจังหน้าเลย กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า V6 ค่ะ สีดำตัดกันกับสีส้มนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ 3 จุดเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor ค่ะ ด้านล่างนะคะ เป็นกันชนของ Victor นะคะ สีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ พี่ๆค่ะทำเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ สีดำด้าน สีดำเงาก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบสีไหนนะคะ สามารถเลือกสีชุดแต่ง Victor ได้เลยค่ะ ในรุ่นของ Everest นะคะ จะมีกล่องนะคะ จับระยะรถด้านหน้าด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ รถคันหน้าเดินรถคันหน้าออกตัวเราออกตัวตามเขาหยุดเราหยุดตามนั่นเองนะคะ แล้วก็ built-in พร้อมเซ็นเซอร์ให้เลยทั้ง 4 จุด และมีกล้องนะคะด้านหน้านะคะ 360 องศาด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ มีห่วงลากจูงค่ะ 2 ห่วงเลยนะคะ เป็นสีดำนั่นเองนะคะ แล้วก็แผ่นรองด้านล่างเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ แล้วก็ built-in พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ คลิปด้านข้างเป็นสีโครเมียมค่ะ สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ คือ built-in เข้ากันกับชุด Victor มากๆเลยนะคะ ส่วนไฟหน้าค่ะ เป็นไฟหน้าตัว C นะคะ สวยมากๆนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันด้วยนะคะ แล้วก็เสริมหล่อด้วยการใส่ครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วไฟเนี่ยจะเป็นไฟ Matrix LED นั่นเองนะคะ ก็จะส่องสว่างมากๆ และเป็นไฟอัจฉริยะด้วยค่ะ ฝากระโปรงค่ะใหญ่มากๆเลยนะคะ การ ออกแบบของฝากระโปรงนะคะ ช่วยนะคะ ให้การลู่ลมได้ดีนะคะ เวลาขับเคลื่อนรถนั่นเองนะคะ แล้วก็มีตัวนูนนะคะ เป็นคำว่าเอเวอเรสต์สีดำค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ไซส์อยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ มาพร้อมชุดของ Victor นั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยสีดำด้านค่ะ ส่วนซีรีส์ยางนะคะ 275/55 R 20 แม็กขอบ 20 นะคะ ลายสีดำนะคะคลิปกับสีโครเมียมนั่นเองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แก้มข้างค่ะ คลิปด้านข้างเป็นสีโครเมียม แล้วก็มีคำว่า Bi-Turbo นะคะ แล้วมีช่องระบายอากาศด้วยด้านข้างนะคะ ดีมากๆเลยทีเดียว กระจกข้างเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่กระจกข้างมีไฟส่องท้ายนะคะ ไฟส่องดูด้านล่างนะคะ แล้วก็มีกล้อง 360 องศาด้วยนะคะ ครอบเบ้ารองมือกันรอยนะคะ แล้วก็กันสาดค่ะ ราวหลังคาก็มีมานะคะ เป็นสีบรอนซ์นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายเลยนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านท้ายกันนะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย LED นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เข้ากันมากๆจริงๆ จะมองเห็นได้ชัดเจนและเด่นมากๆเลยนะคะ Everest Titanium นะคะ มีคำว่า 4x4 ด้วยนะคะ มาต่อกันที่สปอยเลอร์ด้านบนนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ สปอยเลอร์นะคะ สวยมากๆเลย เข้ากันกับตัวรถนะคะ มีมากับตัวรถด้วยนะคะ ต่อเลยค่ะ โลโก้ฟอร์ดค่ะ เป็นสีน้ำเงินนะคะเล็กๆ น่ารักนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับคาดเอวนะคะ เป็นคำว่าเอเวอเรสต์เป็นสีโครเมียมนะคะ มีกล้อง 360 องศานะคะ ด้านหลังนะคะ แล้วก็ชุดนะคะ Victor ด้านท้ายนะคะ อันนี้ก็คือติดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ ทั้งชุดเลยสวยมากๆเลยค่ะ มีแฮนด์ฟรีด้วยนะคะในรุ่นนี้นะคะ แล้วก็สามารถกดที่รีโมทได้ด้วยนะคะ กด 2 ครั้งนะคะ ฝาท้ายจะเปิดเลยนะคะ แล้วก็เบาะแถวที่ 3 เป็นเบาะไฟฟ้าด้วย ข้างในหรูหรามากๆเลยนะคะ สวยไฮโซมากๆค่ะพี่ๆค่ะ น่าจับต้องจริงๆในรุ่นเอเวอเรสต์ขับ 4 นะคะ ลูกค้าจองเข้ามาเยอะมากๆจ้า ฝาท้ายสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ ห้องผู้โดยสารนะคะ จะมี ที่ปรับแอร์ด้วยนะคะ ตรงคอนโซลกลางนะคะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังนะคะ ครบทุกจุดเลย รับรองว่าไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่าแอร์ฟอร์ดเย็นมากๆเลยจ้า เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทาค่ะ ภายในของตัวรถค่ะ เบาะหน้าค่ะ เป็น คู่หน้าไฟฟ้าเลยนะคะ พี่ๆค่ะ แล้วก็ สวยมากๆนะคะ ออกแบบมาได้ดีดีไซน์แบบหรูหรานะคะ ด้านข้างก็จะมีไฟนะคะครอบไฟรอบคันเลยซึ่งดูไฮมากๆเลยนะคะ ปรับกระจกไฟฟ้าและพับกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ ระบบไฟนะคะ เป็นลักษณะการหมุนนะคะ แล้วก็มีเปิดท้ายนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ สามารถเพิ่มแสงเรือนไมล์ได้ด้วยนะคะ ระบบแอร์แผงแอร์ก็จะเป็นสีดำขีบ สีดำนะคะดำเงาขีบด้านข้างก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ มีที่ วางแก้วด้วยนะคะ เป็นระบบ push start ค่ะ หน้าจออยู่ที่ไซส์ 12 นิ้วค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะคะ ปรับได้ถึง 4 ทิศทางเลยทีเดียว หน้าจอคอนโซลกลางนะคะ อยู่ที่ 12 นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ มีแป้นชาร์จมือถือ มีที่เสียบสาย USB เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ เบรกไฟฟ้าด้วยนะคะ มีระบบปรับโหมดขับ 4 ขับ 2 ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบโหมดนะคะ มีการ ปรับเยอะแยะมากมายในรุ่นของ เอเวอเรสต์ขับ 4 ค่ะ ลูกค้าสนใจในรุ่นนี้นะคะ สามารถโทรติดต่อแอนได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่งออกมาแล้วสวยและดูดีมากๆเลยนะคะ มีทั้งปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ด้วยนะคะ ระบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจโทรเลย 0989825166 ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถมาส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ